สวัสดีค่ะวันนี้นะคะบัวก็จะมาจับฉลากทำสไลม์กันนะคะ นี่นี่นะคะก็จะเป็นถ้วยจับฉลากข้างในก็จะมีกระดาษอยู่มากมายนะคะ ก็อุปกรณ์ที่บัวเตรียมมานะคะ ก็จะมี ที่คนโฟมกาวแชมพู แล้วก็อย่างสุดท้ายนะคะ เป็นน้ำยาทำสไลม์สีชมพูค่ะค่ะโอเคค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นกันเลยดีกว่าค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวมาอย่างแรกกันเลยนะคะ อืมอืมอืมขอให้ได้กาวนะกัน โอเคค่ะ แต่เต็ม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 อะไรเอ่ย น้ำยาทำสไลม์ค่ะ เปิดมาน้ำยาทำสไลม์เลยนะคะ ก็โบลืมบอกนะคะ คือใส่ได้จับฉลากได้แค่ห้าอย่างเท่านั้น ถ้าเกิดไม่เป็นก็คือไม่เป็นนะคะ มันน้ำยาทำสไลม์โบแค่ต้องการกาวค่ะ แค่นั้นก็พอแล้วนะคะ ไม่ต้องแบบ ก็คือจะ ห้ามใส่อีก ก็คือถ้าเกิดใส่แล้วก็คือใส่เลยห้ามใส่อีกนะคะ จับไปแล้วรอบหนึ่งเหลือสี่รอบค่ะ อะไร สีค่ะ สีจะหมดแล้วด้วยจีโอเค อันนี้นะคะก็คือห้ามคนเด็ดขาด ต้องรอจนกว่าจะจับฉลากได้คนค่ะ อ่ะเดี๋ยวโบเขย่านะ โอเค อะไร น้ำทำไมไม่ได้กาวน้ำค่ะ เหลือแค่สองตาเท่านั้น เท่านี้ก็พอ ไม่อยากใส่เยอะ โอเคโอเคค่ะ เหลือสองรอบสุดท้ายนะคะ ขอให้ได้ดีค่ะก็เหลืออีกสองรอบเท่านั้นนะคะ จะรอดหรือไม่ค่ะ เต็ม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 โคเก้า บอกที เย้กาวค่ะ ทีนี้โบก็ต้องการคนเท่านั้น โอเค กาว มีเท่านี้ อ่า เดี๋ยวโบให้ดูก่อนนะคะ ยังคนไม่ได้ค่ะ ได้แค่กิ้ง สุดท้ายค่ะ ขอแบบ hardcore <laughs> เต็ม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  เต็ม จะเป็นหรือไม่ชะตากรรมคืออันนี้ค่ะเพื่อนๆ เฮ้ย เฮ้ย อะไร อะไรบอกพี่ เพื่อนๆคะโบรอดแล้วค่ะกับการจับฉลากทำสไลม์คนได้ค่ะอือหือจบเกมเลยค่ะโอเคเดี๋ยวเข้ามาดูใกล้ๆกันว่ามันจะเป็นหรือเปล่าค่ะนี่ challenge ก็สำเร็จนี่ค่ะเสร็จแล้วเป็นสีชมพูหวานแหววมากๆเลยนะคะนี่ถามว่าสูตรดีไหมนะคะก็ เฉยๆนะเพราะว่าแบบอาจจะใส่สีทิ้งไว้นานๆหรือว่าใส่น้ำมาเลยแบบ แบบออกน้ำลายเอเลี่ยนอะ ออกน้ำลายเอเลี่ยนนะคะก็นี่นะคะโบขอท้าต่อนะคะอีกสามคนหรือว่าสาม channel นั่นเองนะคะ channel ที่หนึ่งนะคะ ชื่อว่า I love you so channel นะคะคนที่ทำ channel นี้ก็ชื่อว่า Rose นะคะเป็นเพื่อนของโบเองนะคะ I love you so อย่าลืมไปทวงเขาด้วยนะคะแล้วก็อีก channel หนึ่งนะคะจะเป็น Kawaii Lollipop Channel นะคะน้ำทำนะคะเดี๋ยวโบจะขึ้นไว้ตรงนี้นะไปเตือนเขาก็ด้วยนะคะส่วนคนที่สาม channel สุดท้ายนะคะก็ขอท้าเพื่อนๆทุกคนนะคะที่ดูคลิปของโบคลิปนี้นะคะแล้วชอบอยากเอาไปทำก็สามารถทำได้เลยนะคะสำหรับคนที่ดูคลิปนี้แล้วมี channel ก็ทำได้เลยนะคะถ้าเกิดทำลง YouTube แล้วเนี่ยก็อย่าลืมฝากลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปนี้ได้ด้วยนะคะแล้วโบจะเข้าไปดูนะสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะ